สวัสดีค่ะ พบกับวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .สอง อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้มาเรียนบทที่สองค่ะ เรื่องการบวกและการลบจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน ค่ะ ไปกันเลย สำหรับวันนี้นะคะจะเป็นในหัวข้อการหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถหาผลบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน โดยใช้เส้นจำนวนได้ ข้อที่สอง นักเรียนสามารถแสดงขั้นตอนวิธีการหาผลบวกของจำนวนนับไม่เกิน หนึ่งพัน โดยใช้เส้นจำนวนได้ค่ะ ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับเส้นจำนวนกันก่อนนะคะ เส้นจำนวนนะคะก็จะมีหัวลูกศรทางด้านซ้าย แล้วก็ด้านขวาด้วย แสดงถึงการที่เราสามารถลากยาวต่อไปได้อีกนะคะ ทั้งสองด้านเลย จากนั้นเราก็จะมีขีดแล้วก็จำนวนนะคะ ที่ประจำอยู่ที่ขีดนะคะ บอกเป็นเส้นจำนวนนะคะ แต่ละช่องก็จะห่างเท่าๆกันค่ะ บางเส้นอาจจะไม่ได้เริ่มที่ศูนย์ก็ได้นะคะ นักเรียนลองสังเกตจำนวนนะคะ ทางด้านซ้าย เริ่มจาก ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าทางซ้ายนะคะ ถ้าเรานับถอยหลังไปทางด้านซ้าย เส้นจำนวนนะคะ จะมีค่าน้อยลงนะคะ ส่วนทางขวานะคะ จะมีค่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ สำหรับการบวกนะคะ เราก็จะนับต่อไปทางด้านขวานะคะ เพราะผลบวกที่ได้นะคะ จะมีค่ามากขึ้นนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่หนึ่งกันก่อนเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ แปดบวกห้าเท่ากับอะไรเอ่ย อ่า ตัวตั้งของเราก็คือเป็นเลขแปดนะคะ เราก็จะเริ่มที่แปด เริ่มจากแปดบวกนะคะ บวกก็จะนับต่อไปทางด้านขวานะคะ ทั้งหมดห้าครั้ง ก็จะได้ดังนี้เลยค่ะ สิ้นสุดที่ สิบสาม นะคะ พอนับต่อทีละห้านะคะ ได้ สิบสาม ดังนั้น แปดบวกห้า ก็จะเป็น สิบสาม นั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ สิบสอง บวก สี่สิบห้า เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เราสามารถสลับที่การบวกกันได้นะคะ เพราะการบวกสลับที่แล้วคำตอบเท่าเดิม เพื่อให้เรานับต่อได้น้อยลงนั่นเองค่ะ สี่สิบห้า เป็นตัวตั้งนะคะ เริ่มนับจาก สี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ต่อไปอีก สิบสอง ใช่ไหมคะ เราก็ค่อยๆนับไปค่ะ ให้ครบ สิบสอง ช่องนะคะ อ่า เมื่อครบแล้วเราก็จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด นะคะ ดังนั้น สี่สิบห้า บวก สิบสอง ได้ ห้าสิบเจ็ด นะคะ หรือมีอีกหนึ่งวิธีนะคะ ถ้าเราไม่นับทีละหนึ่ง นับให้เร็วขึ้น แล้วก็น้อยลงนะคะ ก็คือเราสามารถนับทีละ สิบ ได้นะคะ เริ่มจาก สี่สิบห้า เหมือนเดิม นับต่อไปอีก สิบ นะคะ สี่สิบห้า บวก สิบ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะคะ เลขหลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ หลัก สิบ มีค่าเพิ่มอีกหนึ่ง จาก สี่สิบห้า เป็น ห้าสิบห้า แล้วเราก็ต้องนับต่ออีก สอง นะคะ เราก็จะค่อยๆนับเพิ่มอีก สอง ช่องเล็กๆ ได้เป็น ห้าสิบเจ็ด นะคะ คำตอบก็จะเท่ากันเลยนะคะ แต่ว่าเรานับน้อยลงนะคะ เดี๋ยวเราไปชมเฉลยแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ไปกันเลย สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ในหน้าที่ สามสิบหก ถ้าข้อไหนถูกแล้วนะคะ นักเรียนไม่ต้องแก้ไขนะคะ ถ้าข้อไหนนักเรียนโยงเส้นผิดหรือเขียนเติมตรงไหนผิดนะคะ ให้ลบแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องด้วยนะคะ ทำผิดไม่เป็นไรนะ แต่ว่าให้แก้ให้ถูกต้องด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะคะ ห้าสิบแปด บวก สิบสี่ เท่ากับอะไรเอ่ย ตัวตั้งของเรานะคะ ก็คือ ห้าสิบแปด เราก็จะเริ่มที่ ห้าสิบแปด ค่ะ จากนั้นแล้วเราจะต้องบวกใช่ไหมคะ บวกผลบวกที่ได้จะต้องมากขึ้น ดังนั้นจะต้องนับต่อมาทางด้านขวาของเส้นจำนวนนะคะ นับต่อมาอีก สิบสี่ ใช่ไหมคะ หลักสิบเราคือเลขหนึ่งนะคะ ก็ต้องนับต่อมา หนึ่งสิบ ก็คือ ห้าสิบแปด บวก สิบ นะคะ นับต่อ หนึ่งสิบ ก็เป็น หกสิบแปด นะคะ หกสิบแปด นี่นะ นับมา หนึ่งสิบ นะคะ ได้ หนึ่งสิบ แล้ว หนึ่งสิบ นะคะ หกสิบแปด แต่เราต้องการ สิบสี่ ใช่ไหมคะ ยังขาดอีก สี่ ดังนั้นเราก็จะต้องนับต่อทีละช่องนะคะ ทีละ หนึ่ง ทั้งหมด สี่ ช่องด้วยกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ สี่ ครบแล้วนะคะ เรานับต่อมาทางด้านขวานะคะ ทั้งหมด สิบสี่ โดยเรานับจาก ห้าสิบแปด แล้วก็ต่อมาอีก สิบ นะคะ แล้วก็กลับอีก นักเรียนเขียนตามคุณครูได้เลยนะคะ กับอีก สี่ ได้ ได้เท่าไหร่เอ่ย เจ็ดสิบสอง นะคะ นักเรียนวงเอาไว้ด้วยนะคะ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสอง ดังนั้น ห้าสิบแปด บวก สิบสี่ ก็จะได้เป็น เจ็ดสิบสอง ค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่สอง ยี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบห้า นะคะ ถ้าเกิดว่าตัวตั้งของเรานะคะ น้อยกว่าตัวบวกนะคะ เราสามารถใช้สมบัติของการสลับที่กันได้นะคะ เพื่อที่เวลาเรานับต่อนะคะ ไปทางด้านขวาเราจะนับต่อน้อยลงนะคะ เราก็จะสลับที่การบวกกันนะคะ ได้เป็น สี่สิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวตั้งตอนนี้ของเราคือ สี่สิบห้า แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มที่ สี่สิบห้า แล้วเราจะต้องนับต่อมาทางด้านขวาอีก ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราจะต้องนับมา หนึ่ง สิบ ทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ อ่า ครั้งที่หนึ่ง จาก สี่สิบห้า นับเพิ่มมา สิบ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะคะ ก็คือได้มาจากการที่เราค่อยๆนับทีละช่องนี่แหละค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้รวดเร็วขึ้นโดยการนับทีละ หนึ่ง สิบ ได้เลย สี่สิบห้า บวกเพิ่ม หนึ่ง สิบ ก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะคะ อันนี้ หนึ่ง สิบ แล้วนะ แต่เราจะต้องบวกไปทั้งหมด ยี่สิบ นะคะ ยี่สิบเอ็ด แต่ว่าหลักสิบคือ สอง สิบ นับทีละสิบทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ได้ไปแล้ว หนึ่ง ครั้ง อีกครั้งหนึ่งจาก ห้าสิบห้า บวกเพิ่มอีก หนึ่ง สิบ ก็จะเป็น หกสิบห้า นะคะ อ่า เรานับต่อมาแล้วทั้งหมด ยี่สิบ แล้วนะคะ ยังมีอีกหลักหน่วยก็คืออีก หนึ่ง ช่องนะคะ ก็นับไปอีก หนึ่ง ช่องแบบนี้ค่ะ ก็คือเลขอะไรคะตรงนี้ ถ้าไม่มีตัวเลขเราก็ดูจากอะไรคะ แต่ละช่องจะต้องมีระยะห่างเท่าๆกันใช่ไหมคะ ก็คือบวกเพิ่มมาอีก หนึ่ง หกสิบห้า แล้วก็ หกสิบหก นั่นเองค่ะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ หกสิบหก นะคะ ทีนี้เวลาเราเขียนด้านล่างนะคะ เราเริ่มจาก สี่สิบห้า แล้วต่อไปอีก สิบ กับอีก ก็คือเราดูจากที่เราเขียนที่เส้นเลยนะคะ เรานับมา หนึ่ง สิบ กับอีก สิบ แล้วก็กับอีก อ่า อันนี้ หนึ่ง ช่องเล็กนะคะ กับอีก หนึ่ง ก็จะได้เป็นเริ่มจาก สี่สิบห้า นับต่อมาอีก สิบ กับอีก สิบ กับอีก หนึ่ง ได้ ได้เป็น หกสิบหก นะคะ นี่ค่ะ คำตอบของเรานะคะ ดังนั้น ยี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบห้า นะคะ ก็คือคำตอบเท่ากับ สี่สิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือ หกสิบหก นั่นเองค่ะ อ่า ถ้าตรงไหนไม่เหมือนกันนะคะ ลบแก้ไขได้เลยนะคะ คุณครูไปต่อนะคะ ต่อไปหน้าที่ สามสิบเจ็ด แสดงวิธีหาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวนนะคะ อันนี้เราก็จะแค่โยงเส้นแล้วก็เติมคำตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง ยี่สิบห้า บวก สิบสี่ นะคะ เริ่มที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า หลักสิบคือเลขหนึ่งนะคะ ก็คือนับมาหนึ่งสิบ ยี่สิบห้า นับต่อหนึ่งสิบ ก็คือ สามสิบห้า นะคะ นักเรียนสังเกตนะ หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มแค่หลักสิบนะคะ อ่า มาหนึ่งสิบแล้ว ต่อไปเราจะต้องนับหลักหน่วยอีก ก็คืออีกสี่ช่องเล็กๆนะคะ หนึ่งสิบไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปอีก หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ครบ สิบสี่ แล้วนะคะ คำตอบสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือ สามสิบเก้า นักเรียนวง สามสิบเก้า ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เติมด้วยตัวเลขไทยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง ยี่สิบแปด บวก สี่สิบเอ็ด จำนวนไหนมากกว่ากันนะ อ่า สี่สิบเอ็ด มากกว่านะคะ เราก็จะใช้ตัวตั้งคือ สี่สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นเราเริ่มที่ สี่สิบเอ็ด นับต่อในหลักสิบอีก ยี่สิบ นะคะ ก็คือนับทีละสิบทั้งหมด สอง ครั้ง สี่สิบเอ็ด นับเพิ่ม หนึ่งสิบ เป็น อ่า หลักหน่วยเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบเอ็ด นะคะ ได้แล้ว หนึ่งสิบ แล้วก็ต้องนับต่ออีก หนึ่งสิบ ใช่ไหมคะ ห้าสิบเอ็ด บวกเพิ่มอีก หนึ่งสิบ ก็จะเป็น อ่า หกสิบเอ็ด นะคะ แล้วก็นับมาอีกค่ะ ได้ ยี่สิบ แล้วนะคะ ต้องนับช่องเล็กๆอีก แปด ช่องนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ แปด ดังนั้นคำตอบของเราคือ หกสิบเก้า นะคะ เขียนด้วยตัวเลขไทยด้วยนะคะ อ่า แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปข้อที่สาม หกสิบห้า บวก สามสิบห้า อ่า อันนี้จำนวนที่มากเป็นตัวตั้งอยู่แล้วนะคะ เราก็เริ่มที่ หกสิบห้า นับต่อในหลักสิบ สามสิบ นะคะ ก็คือนับทีละสิบทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ เริ่มจาก หกสิบห้า นับต่อ หนึ่งสิบ หนึ่งสิบ แรกก็จะไปหยุดที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ นักเรียนสังเกตที่หลักหน่วยนะคะ เหมือนเดิมเนาะ หลักสิบเขาจะเพิ่มมาหนึ่งแบบนี้นะคะ อ่า มาแล้ว หนึ่งสิบ นับต่ออีกค่ะ เจ็ดสิบห้า บวกอีกสิบก็เป็น แปดสิบห้า อ่า ยังไม่ครบนะคะ ต้องนับสิบทั้งหมดสามครั้งนะคะ บวกไปอีกสิบค่ะ ก็จะได้เป็น เก้าสิบห้า อ่า ได้สามสิบแล้วนะ ยังขาดอีกห้าใช่ไหมคะ ห้า ก็คือห้าช่องเล็กๆนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ห้า คำตอบก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ เติมเลขไทยไปด้วยเลย แบบนี้เลยค่ะ ถ้านักเรียนไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถที่จะกดหยุด แล้วก็ค่อยๆดูไปนะคะ อันไหนไม่เหมือนก็ลบแก้ไขให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็หน้าสุดท้ายค่ะ หน้า สามสิบแปด นะคะ อ่า อันนี้เขา เขาให้เราเขียนตัวเลขที่เส้นด้วยนะคะ อาจจะไม่ต้องเขียนทั้งหมดก็ได้นะคะ เขียนทีละห้าก็ได้ค่ะ อ่า อย่างข้อที่หนึ่งนะคะ ตัวตั้ง สี่สิบแปด บวก สิบแปด ไม่ใช่ สี่สิบแปด ค่ะ ขอโทษนะคะ สิบสี่ บวก สิบแปด นะคะ ตัวตั้งถ้าเราจะนับให้น้อยลง เราก็จะใช้เลขมากๆเป็นตัวตั้งนะคะ ถ้าเรายึดที่ สิบแปด นะคะ สิบแปด อยู่ตรงนี้ อ่า ถ้าเรานับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ อยู่ตรงนี้นะคะ จุดเอาไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบแปด บวก หนึ่ง สิบ ก็เป็น ยี่สิบแปด นะคะ บวกเพิ่มมาได้แล้ว แล้วก็นับต่ออีก สี่ ช่องเล็กๆนะคะ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ครบแล้ว สี่ ครั้งนะคะ ตรงนี้เป็น สามสิบสอง ตรงนี้นับเพิ่มมา สิบ นะคะ ก็จะได้เป็น สามสิบสอง นะคะ คือคำตอบ ตรงนี้นะคะ นักเรียนค่ะ ค่อยๆนับนะคะ ให้ครบ สิบ ช่องนะ เพราะเราจะนับ หนึ่ง สิบ นะคะ ค่อยๆนับไปอย่างนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่อยๆนับนะคะ เราจะได้ไม่ต้องเขียนตัวเลขทั้งหมดนะคะ ถัดไปค่ะ ยี่สิบสาม บวก สามสิบหก อ่า ตัวไหนตั้งดี สามสิบหก นะคะ สามสิบหก เป็นตัวตั้ง จะต้องบวกเพิ่ม ทั้งหมด ยี่สิบสาม นะคะ ก็ต้องนับเพิ่มทีละสิบทั้งหมด สอง ครั้งนะคะ ครั้งแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขอะไรคะ นับเพิ่มมาสิบ หลักหน่วยเหมือนเดิม หลักสิบมีค่าบวกเพิ่มเป็นหนึ่งนะคะ เป็นสี่สิบหก ได้แล้วหนึ่งสิบ แต่เราต้องไปทั้งหมด ยี่สิบ นะคะ นับต่ออีกค่ะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดเอาไว้ ตรงนี้ก็จะเป็นเลข ห้าสิบหก นะคะ ได้แล้วอีกหนึ่งสิบ ตอนนี้เรานับมาแล้วนะคะ ทั้งหมด ยี่สิบ แล้ว ก็จะเหลือเศษอีก สาม นะคะ หนึ่ง สอง สาม ห้าสิบหก แล้วก็ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ตรงนี้เป็น ห้าสิบเก้า แล้วก็คำตอบสุดท้ายเราคือ ห้าสิบเก้า นะคะ แบบนี้เลยค่ะ ถัดไปนะคะ ยี่สิบเอ็ด บวก สี่สิบหก นะคะ เราก็เอา สี่สิบหก เป็นตัวตั้งนะคะ สี่สิบหก จะต้องนับต่ออีก ยี่สิบเอ็ด นะคะ นับทีละสิบทั้งหมด สอง ครั้ง สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆนะคะ นับไปนะคะ สิบ สิบ ช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ต้องเป็นเท่าไหร่คะ ห้าสิบหก นะคะ อ่า มาแล้ว หนึ่ง สิบ อ่า ต้องไปอีก หนึ่ง สิบ นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้าสิบหก แล้วก็ หกสิบหก ยี่สิบ แล้วค่ะ ก็อีกเศษอีกหนึ่งช่องนะคะ หกสิบหก แล้วก็ หกสิบเจ็ด ดังนั้นคำตอบข้อนี้คือ หกสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ สามสิบห้า บวก ห้าสิบเจ็ด เราก็เอา ห้าสิบเจ็ด เป็นตัวตั้งนะคะ ห้าสิบเจ็ด มากกว่า ห้าสิบเจ็ด อ่า ต้องนับทีละสิบทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จุดเอาไว้ค่ะ ห้าสิบเจ็ด แล้วก็ หกสิบเจ็ด อ่า ได้มาแล้ว หนึ่ง สิบ นะคะ ไปต่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หกสิบเจ็ด แล้วก็ เจ็ดสิบ เจ็ด อ่า ได้มาสองสิบ ก็คือยี่สิบแล้วนะคะ นับต่ออีกหนึ่งสิบค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็ต้องเป็น แปดสิบเจ็ด อ่า ได้สามสิบแล้วนะคะ ก็นับต่อเศษอีกห้านะคะ แปดสิบเจ็ด แล้วก็ แปดสิบแปด แปดสิบเก้า เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง นะคะ ตรงนี้เป็น เก้าสิบสอง อ่า ก็ลองเช็คอีกทีนะคะว่าเราถูกไหม สิบ ยี่สิบ สามสิบ แล้วก็เศษอีกห้านะคะ พอดีก็จะได้เป็น เก้าสิบสอง นะคะ ดังนั้น สามสิบห้า บวก ห้าสิบเจ็ด ได้ เก้าสิบสอง ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปดูนะคะว่าตรงไหนที่เราจะต้องแก้ไขนะคะ ก็ให้แก้ไขให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปที่ถูกต้องนะคะ ส่งมาให้คุณครูนะคะ อ่า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ